สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่อีทได้ขางัวแม่จ้าพี่น้อง เนื้อจากขางัวที่เพิ่นเอาไปต้มแล้วเพิ่นจะได้เนื้อออกมาแบบนี้ ขางัวพี่น้อง แม่อีทก็เลยจะมาซอย ซอยแล้วก็ต้ม ต้มซุป เขาเอิ้นต้มหยัง ซุปขางัวบ่ นี่ประมาณนี้ล่ะจ้า ต้มขางัวพี่น้อง แม่อีทก็จะมาซอยน้อยๆ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสุกเฮ็ดสำเร็จมาให้แล้ว พร้อมที่มีแต่เฮาจะมาต้มปรุงเครื่องเท่านั้นล่ะจ้า ปกติเนี่ยเนื้ออันนี้จะอยู่ขางัวเด้พี่น้อง ขางัวที่เพิ่นจะเอามาย่างๆ แล้วเพิ่นก็จะมาต้ม แล้วเพิ่นก็จะมาแล่เนื้อออกประมาณนี้ แล้วแม่อีทก็จะมาต้มน้ำแล้วก็ปรุงเครื่อง มีใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ แล้วก็ใส่เกลือพี่น้อง บ้านแม่อีทก็จะเอิ้นต้มซุปขางัวล่ะจ้า นี่ บ่แม่นเนื้อ บ่คือเนื้องัวเด้พี่น้อง ถ้าเฮาต้มมาแล้ว เขาก็จะออกเข้มข้นกว่า จะเป็นหนึบๆ คือจั่งหนังซี้นะ แล้วก็เอาไว้ใส่แกงใส่ผักขี้เหล็กก็ได้พี่น้อง นี่ บางคนก็จะบ่มาต้ม แล้วก็ต้มแล้วแล้วก็จะเอาไปซุปแหมพี่น้อง ก็เอิ้นใส่ข้าวคั่วหัวหอม คล้ายๆ เฮาซุปหน่อไม้ ซุปเห็ด ซุปหยังนี่ล่ะ แต่มื้อนี้แม่อีทก็จะมาต้ม ต้มซุปขางัว แซ่บพี่น้อง เมนูนี้ก็แซ่บ ต้มจิ้มกับน้ำพริก แล้วก็หื้อจะต้มซดน้ำประมาณนี้ นี่ แล้วก็จะเป็นเนื้อ เป็นเนื้อ เป็นหนัง เป็นหนังพี่น้อง เป็นหนัง เป็นหนังอยู่ขางัว แม่อีทซอยตอนน้อยๆ หั่นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะมาใส่หม้อที่เดือดๆ แล้ว นี่ ใส่ลงไปเลย ก็ต้มอีกประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง 30 นาทีหรือ 40 นาทีนี่ล่ะ ให้น้ำนัว น้ำเข้มข้นลาวออก น้ำนัวลาวออกมา ต้มแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องอีกเทื่อหนึ่ง ตักออกมาใส่ถ้วยแล้วก็จะมาปรุงเครื่องอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เมนูนี้ก็แซ่บอีกคือกัน นี่ พี่น้อง ก็ต้มเคี่ยวแบบนี้ล่ะพี่น้อง น้ำนัวลาวก็จะออกมา แล้วล่ะนี่ใส่ถ้วยแล้วเราก็ใส่ผักหอม ใส่พริกป่น หรือไผอยากออกรสชาติเปรี้ยวๆ ก็ใส่น้ำบักนาวได้คือกันพี่น้อง แล้วแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว แต่ถ้วยนี้จะไปส่งคุณยายก่อนจ้า แซ่บๆ จ้า